ผิวใสฉ่ำวาวลงแค่กระปุกเดียวจบ แนะนำกันแดดวิ้งตัวนี้นะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ ใช้ดีมากๆค่ะ เป็นกันแดดที่ใช้แทนแป้ง ใช้แทนรองพื้น เป็นกันแดดที่เป็นบำรุงผิวในตัว แล้วยังช่วยลดฝ้าได้ด้วยค่ะ บอกเลยกระปุกเดียวจบจริงๆ ตอบโจทย์มากๆ เนื้อบางเบาเกลี่ยง่าย ซึมเข้าผิวทันทีที่ทา ไม่วอกแล้วก็ไม่ลอยค่ะทุกคน ผิวมาสภาพไหนสามารถใช้ได้หมด จะได้ผิวสวยแบบนี้ทุกคนค่ะ และที่สำคัญตัวนี้นะคะ เติมทับเมคอัพระหว่างวันได้ อันนี้ขวัญเติมรอบ 2 ให้ดู ทุกคนดูเลย ทาสองรอบก็เนียนกลืนซึมเข้าผิวดีมากๆ ไม่วอกแล้วก็ไม่เป็นคราบไม่เป็นขุยค่ะ นี่เลยผิวสวยแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นแต่งหน้าได้เลยค่ะ สบายๆ ไม่ต้องลงแป้ง ไม่ต้องลงรองพื้น ซึ่งทุกวันขวัญแต่งหน้าไม่ถึง 5 นาทีนะคะ ลูกค้าขวัญซื้อซ้ำมา 6 ปีแล้ว ไปไหนใครก็ทักค่ะ แล้ววันนี้ขวัญเทสการกันน้ำให้ดูนะคะ ตัวนี้กันน้ำ 100% สำหรับคนที่เหงื่อออกเยอะหรือหน้ามันใช้ได้ค่ะ ไม่หลุดไม่เป็นคราบนะคะ ทุกคนสังเกตดูเลย ขวัญใช้กระดาษทิชชู่เช็ดหน้าออกมา หน้ายังเป๊ะปังอยู่เลย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ ตัวนี้ไม่ติดแมสด้วยนะคะ